นี่พี่น้องเขามี
อืม
เขา
อา
แก้ไขกันหรอก
เลาได้คายอ้อเข้าไปเลาก็ไหลรุดๆแหล้วเลาเว้าเนาะ
ยากระตุ้นสมอง
เลาได้คายอ้อเข้าไป
เราจำได้เบิดเด้ล่ะ
ไหลรุดๆ
อืม
แล้วสติเราดีอยู่สมองเราดีอยู่
กินข้าวแล้วก็ เราสิหิวข้าวก็บ่จักเราจังเมาไว
จังว่าพ่อเรียนมันมันเสือพองมาตลอด
ผู้เฒ่าเล่าความหลังเนาะ ธรรมดาแหล้วเนาะ
จะมาถกข้อมือ
ลองถามว่าเราจำไอ้หลวงขี้แกก
เออ อั่น พ่อไอ้ที่ว่าหลวงขี้แก๊กมันคือไผ ไอ้หลวงขี้แก๊กนั่นน่ะ ไอ้หลวงขี้แก๊กนั่นน่ะมันคือไผ
พอพอบ่ได้เงิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟัง
ไอ้หลวงขี้แก๊กนั่นแหม หลวงขี้แก๊กน่ะมันคือไผ
แม่นไผ
ไอ้หลวงขี้แก๊กนั่นน่ะ
นี่ก็ยังบ่มันจะแก้มแก้ม
<laughs> เริ่มถึง ไอ้หลวงขี้แก๊ก
อืม
ไอ้หลวงขี้แก๊ก
แม่นผู้ใด
อืมเดี๋ยวบ่บ่ได้เงินอีก
ฟังข้อยสิถาม
<laughs> เอาละเอาเอาเอาสิฟังออกบ่
ลูกว่าอยู่บ้านหนองอีบุตรเจ้าเอิ้นไอ้หลงขี้แก้เจ้ามาแต่ซิเลอน่ะนะ
โอ้
<laughs> นึกออกบ่นี่
หลงคือแก้
<laughs>
หลงคือแก้เขาเท่ามี
เออ
หลานสาวกับหัว
โอ้
แสดง
คน
อยู่
ย
ว่าหมายถึงว่าไอ้ระดับสัญญาณเสียง
นำกันตลอดสิจำสิจำระดับเสียง
เจ้าเจ้าที่บอกว่าหยังหลงขี้แกกเรื่องของเขา
สื่อสารได้
บ
อืม่
อันเจ้าว่าเจ้าถามไอ้หลงขี้แก้เจ้ามาแต่ซิเลอแล้วเราสากดาบใส่เจ้าเจ้าย่านน่ะนะ
เติม
อืม
ข้อยเว้าให้ลูกฟัง
โอ้พายดาบ
เออน่ะเห็นบ่
เออนุ่งผ้ากระเบนสอบเดียว
สัญญาณ
มา
โทนเสียงยาเข้าหัว
ที่มันก็ โอ้ยแรงต่ำเลยต่ำต่อไปปากพลังขาดเป็นม้วนไปเลย
อืม
อ่าเขาร้องคือแกก
มด
อืม
เจ้าไปถามเพิ่นบ่
ฮะ
เจ้าไปถามเพิ่นบ่
ถาม
อืม
เอ้แม่เจ้าหลงขี้แกกต่อมาจะชิโร่วันไปมาต้องชื่อต้องเสียงให้
อืม
ขนาดแม่จำได้ก็ยังเว้า
สากเมฆออกจากเลยตำมาตำตอกอะไรไปโอ้ย
หลานก็ตลกนำ
ไกลแรงไปไปหรอ
เออปูเฒ่าแล้วเป็นจั่งซั้นล่ะปู
มันไปมาต้องชื่อต้องเสียงให้
ถามปู่เหรอไอ้หลวงขี้แกก
ไม่ยังไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่
อันไอ้พ่ออั่น ไอ้รู้จักบ่หลานชื่อหยังนั่นชื่อหยังนี่
พ่อพ่อบ่ได้ยินลูก
ต้องให้ย่าเว้าเสียงย่า
<laughs> ต้องโทนเสียง
หลานซื้อจังใดน่ะหลานซื้อจังใดลูกผออ่อนซื้อว่าจังใดนั่น
บ่บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่
เออ
<laughs>
หมวยอาหมวยจื่อไว้เด้ออาหมวย
เออ
อาหมวย
เออโทนเสียงเดียวกัน
เอออันนี้ลูกไผ่นี่คู่เกียบนี่คู่เกียบอันนี้
เออเออฮู้จักอยู่
เออ
เออ
กูเกลียดกับ
เมียน้
<laughs>
กูเลย
อย
เป็นคู่นำกันเบิดซุ
นี่บ่ฮู้จัก
เมีย
คน
ชื่อชื่อหลาน
น้อย
อืม
เมียน้อย
เราจำบ่ได้
ชื่อหมวยบ่
เมียน้อย
เออ
ง่ายเออ
อาหมวย อาหมวยอาหมวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาเทื่อหน้าสิถามคันจำได้สิให้อีกขวดหนึ่งเด้อ
บ่
มาเทื่อหน้าคัน
บ่
เอาสิสิสิกลับ
ถามชื่อหลาน
เขียนเขียนเอาไว้
ซะบ่นี่
มาส่งยา
เลย
ไปนอนบึงกาฬ
โอ้ไปนอนบึงกาฬ
บ่ บ่บ่จำจำชื่อเจ้าได้หลานเลย
นี่นอนบ่ได้นอนจังสินอนบ่ได้ดอก มันบ่มีหม้องนอน
คันคันคันจำชื่อหลานเทื่อหน้าสิให้อีกขวด
อยู่แอร์ตลอด
แม่นอยู่อยู่แอร์ก็อยู่
หนึ่งเด้อ ให้อีกขวดหนึ่งคันจำชื่อหลานได้นั่นมาเทื่อหน้านั่น
เขียนในกระดาษไว้เลยล่ะ
ไปนอนละพุ่นบ่ทันเมียนบ่สิมาพี่อีกอยู่บ่
บ่ก็เมื่อตื่นเช้าก็กลับ
เออ
แต่กี้มานี่เคยมานอนแล้วเพิ่นนี่หอบ
แต่ หลานเราเอาเอาเหล่ามาให้บ่พอเธอมาให้เจ้า
ก็บ่นอนนี่จักเทื่อ หอบ หอบไห้เบิดคืน
มันวางสนะมันยกให้ มันได้เหมือน
เพิ่นบ่ถือบรรยากาศแนวนี้เนาะ
แค่นี้บ่จักแล้ว มากำหูกำตามา
เพิ่นมีโรคประจำตัวคันมีกินคุณกินหยังสินะสิเป็นหอบขึ้นจังซี่นะแม่ก็เลย
มาบ่ถึกเป้าหมาย
หมด
ก็เลยบ่ค่อยอยากพา
เอาเอา
หมด
ตอนนั้นนอนก็บ่ได้ตีสี่ก็บ่ได้นอน
บัดนี้ บ๊ายบายเด้อบัดนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกชายดูบัดนี้
บ๊ายบาย
ข้างกบ
บอกแต่ปูทำหมวยบอกปู
ฮัลโหล
จะเมื่อ
ทำแบบนี้
เออ
จะเมื่อ
ปูทำแบบนี้
จะเมื่อบ่
ให้พรลูกแน่ให้พรลูก
อ๋อ
เอาให้พรบัดนี้
แน่
ไปให้แม่ความสุขความเจริญเลยล่ะเอ้ยแลรถแลเรือให้ระวัง
เอาเอาหมวยยกมือล่ะยกมือ
น่ะ
อย่าประมาท
เราก็เว้าเป็นอยู่เด้เห็นว่า
เออคือเขาตั้งใจ
ไม่
จะเมา
ความตั้งใจนี่มันแทงทำอยู่แล้ว
พอคนกระคักเนาะ เรากินเหล้าแล้วยังเรียนเนี่ยไอ้พรคนไหม
เออ
ไหลลุน
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ไหลลิบๆเลย
เออไรลิ้นๆ
มาผูกแขน
แล้วบอก
เด้อ
ให้ลูกบ่
บ่บ่ผูกบ่ผูกอืมบ่ผูก
บ่เพิ่นว่าบ่ผูกล่ะว่าซั่นมันเสียเวลา
อวยพรก็พอ
มีโอกาสผูกแขนนี่
บ่ผูกบ่ผูก
ผูกแขนให้ลูกก่อน
ยาผูกแล้วนี่ยาผูกให้อาหมวยแล้วนี่
บ่ผูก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 
ผูกแล้ว
อวยพรก็พออวยพรก็พอ
ค่อยผูกแล้วจังได้มาอวยพรให้ลูกพ่อกับพ่อละอวยพรให้ลูกซะ
อืมอวยพรก็พอ อืมเอาเสร็จแล้วพอ
ให้เรากินข้าวซาเลย
เอาสาธุสาธุอีหลาหมวยสาธุจบแล้วครับบ๊ายบายครับ